สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่ร้านโค้ชตู่ All About Durian พุนพินท่าโรงช้างครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องสารป้องกันกำจัดแมลงอีกกลุ่มหนึ่ง อยู่ในกลุ่ม หนึ่ง บี กลุ่มสารเคมีคือกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตซึ่งเป็นสารที่ใช้กันยาวนานกว่า สามถึงสี่สิบ ปี ตัวที่เรารู้จักในการอดีตที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนแล้วคือตัวกลุ่มคลอไพริฟอสซึ่งปัจจุบันไม่มีจำหน่าย แต่ในสารกลุ่มนี้ยังใช้กันอย่างกว้างขวางและมีปริมาณมาก เท่าที่เห็นอยู่ด้านหน้าผม เป็นกลุ่มสารเคมีกลุ่มเดียวกัน แต่ชื่อสามัญไม่เหมือนกัน ตรงนี้เราจะได้รู้และเข้าใจในสารกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตมีโครงสร้างของซัลเฟอร์อยู่ แล้วแต่ว่ามันจะมีโครงสร้างพันธะหรือรายละเอียดยังไงให้เข้าไปดู แต่ว่ากลุ่มนี้จะเป็นสารที่เป็นสารน้ำมันโดยหลัก แต่จะมีที่เป็นรูปน้ำอยู่ตัวเดียวคือโอเมโทเอตตัวอื่นๆ จะเป็นรูปในของ อี ซี หรือ Emulsion Concentrate หรือกลุ่มยาน้ำมัน ได้อะไรบ้าง ได้แมลงกว้างมากครับ เพลี้ยไฟไก่แจ้จักรฟันฝอยมอดหนอนเพลี้ยแมงปีกแข็งกว้างมาก ได้ไรแดงด้วย เพราะมีกลุ่มซัลเฟอร์เกี่ยวข้องซึ่งโดยหลักๆ ก็คือจะเป็นอีไทออน เพราะนั้นในสารกลุ่มนี้ใช้กันยาวนานก็มีกระบวนการในการ resistance หรือการดื้อยา จะมีการนำมาปรับปรุงเพื่อที่จะให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้น ก็จะเอายาในกลุ่ม type สาม เอ หรือกลุ่มไพรีทอยมาบวก เมื่อก่อนจะเป็นคลอไพริฟอร์ดบวกไซเปอร์เมทริน ปัจจุบันจะเป็นตัวโปรฟิโนฟอร์ดบวกด้วยไซเปอร์อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่เอามาบวกจะเป็นกลุ่ม สาม เอ ไม่ว่าจะเป็นแลมด้าไซฮาโลทริน ไม่ว่าจะเป็นไซเปอร์เมทริน ไม่ว่าจะเป็นไบเฟนทริน ในกลุ่มทั้งหมดนี้ใช้เป็นยาน็อกหรือกลุ่ม สาม เอ แต่ดีสุดผมแนะนำเลยคือตัวเจอร์เนอร์ เพราะว่าเป็นยา เอส ซี สามารถได้ตลอดทุกช่วง ส่วนแลมด้าไซฮาโลทรินและไซเปอร์เมทรินจะเป็นในรูปของน้ำมันหรือ อี ซี อันนี้เป็นยาที่เอามาบวกเพื่อเสริมฤทธิ์ในกลุ่มของ หนึ่ง บี ในกลุ่ม หนึ่ง บี มีไดคอวอตออกฤทธิ์ไอระเหยได้ดีโดยส่วนใหญ่ป้องกันกำจัดแมลงได้กว้าง แต่เกษตรกรหรือสิ่งที่จะมาใช้คือป้องกันมอดเป็นหลัก มอดหนอนเพลี้ยแต่ใช้มอดเป็นหลัก ในกลุ่มของโอเมโทเอตตัวนี้ก็เป็นกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตอยู่ในรูปน้ำฉีดช่วงดอกได้ช่วงผลอ่อนได้ ไม่ใช่เป็นกลุ่มสารน้ำมันตัวเดียวในกลุ่มนี้ทั้งหมดที่มีก็คือโอเมโทเอตได้กว้างเหมือนกันเพลี้ยไฟไก่แจ้จักจั่นฝอยเพลี้ยหอยมอด กลุ่มที่เหม็นสุดในตัวนี้ก็จะเป็นตัวกลุ่มเฟนโตเอตเฟนโตเอตจะเป็นกลุ่ม หนึ่ง บี ที่เอาไปฉีดเพื่อไล่กระรอก เพราะว่าเมื่อเราฉีดไปที่ผลแล้วมีกลิ่น จะทำให้กระรอกเนี่ยซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกันเนี่ยนะครับมันก็ไม่มายุ่งทุเรียนของท่าน แต่เป็นการแค่ลดส่วนหนึ่งนะครับในตัวต่อไปจะเป็นตัว สาม ตัวที่อยู่ในกลุ่ม หนึ่ง บี เช่นกัน เป็นโปรฟิโนฟอร์ดเป็นไตรโซฟอร์ดเป็นพิริมิฟอร์ดกลุ่มฟอร์ดทั้งหลายในกลุ่มนี้ที่เราเอาไปใช้ป้องกันกำจัดเช่นเดียวกันครับเพลี้ยฟงเพลี้ยไฟไก่แจ้จักจั่นฝอยเพลี้ยผงเพลี้ยหอยมอด แต่ลักษณะตัวกลุ่มนี้ที่ใช้หลักๆ ในช่วงของจังหวะผลอายุประมาณ ห้าหกสิบ วัน เจ็ดสิบ วัน แปดสิบ วันในเรื่องของเพลี้ยแป้งและหนอนเจาะ ไม่ว่าจะเป็นไตรโซฟอร์ดไม่ว่าจะเป็นพิริมิฟอร์ดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรฟิโนฟอร์ดก็จะป้องกันกำจัดหนอนและเพลี้ยแป้งในผล หรือใช้อีกช่วงหนึ่งก็คือใช้ประมาณช่วงใบเพสลาดแต่ไปจับบวกกับกลุ่ม สาม เอ อันนี้คือกลุ่มลงท้ายด้วยฟอร์ดทั้งหลายของกลุ่ม หนึ่ง บี ลำดับต่อไป ลงท้ายด้วยออน เป็นไดอะซีนอน มาลาไทออน และอีไทออน กลุ่มนี้ก็ป้องกันกำจัดเพลี้ยมอดหนอนได้กว้างเช่นกัน แต่ในนี้คืออีไทออนหลักๆ จะเป็นโครงสร้างที่ป้องกันกำจัดไรแดงได้ดีกว่าทุกๆตัว เพราะมีซัลเฟอร์เป็นองค์ประกอบในตัวมันเอง ในส่วนของตัวมาลาไทออน ในเรื่องของไดอะซีนอน ก็ไม่แตกต่างกับกลุ่มของจานบิน ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกันนี่แหละ ก็ป้องกันกำจัดหนอนและเพลี้ยแป้งเป็นหลักที่ใช้ในจังหวะของผลอายุ หกสิบ วัน เจ็ดสิบ วันจนถึงก่อนตัด ก็คือเพลี้ยแป้งกับหนอนเจาะผลหนอนไถเปลือกต่างๆ เหล่านี้ จะเห็นได้ว่าในกลุ่ม หนึ่ง บี ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีอยู่มากชื่อสารสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นไดอะซีนอน ไม่ว่าจะเป็นไดคอวอตไม่ว่าจะเป็นโอเมโทเอตไม่ว่าเฟนโตเอตโปรฟิโนฟอร์ดไตรโซฟอร์ดพิริมิฟอร์ดไดอะซีนอน มาลาไทออน อีไทออน ต่างๆ เหล่านี้เป็นสารกลุ่มเดียวกัน หากเราสลับยาไม่เป็น เราใช้ไม่ได้สลับกลุ่ม มันก็จะทำให้เกิดแมลงเกิดการต้านทาน กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เอาเพลี้ยจักจั่นฝอยแทบจะไม่อยู่ ถ้าไม่มียากลุ่มอื่นมาบวก หรือถ้าไม่ระบาดรุนแรงก็ยังพอใช้ได้ เพราะนั้นเรามาเรียนรู้สารกลุ่มนี้กัน เพราะนั้นควรที่สลับยาในการที่จะไปฉีดพ่นและเข้าใจจังหวะตามวัฏจักรของพืช สนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถติดต่อที่ร้านโค้ชตู่พุนพินท่าโรงช้างหรือในเพจ All About ได้ ผมโค้ชตู่ครับ วันนี้เราได้มารู้จักกับสารกลุ่ม หนึ่ง บี Organophosphates กันแล้วครับ ขอบคุณครับ